ครับ มีลูกค้าถามว่านะฮะ อยากได้ตู้หลังใหญ่ๆ นะครับ เหมือนกับบิวท์อินนะฮะ ต้องมีขนาดไหนพ่องนะฮะ สามารถขึ้นบ้านได้ก่อนะฮะ นี่ครับ ตู้แก่นนี้ครับ เป๋นตู้ไซส์ใหญ่นะฮะ ของทางร้านครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ต่างประเทศปู้นนะครับ อยู่ตี้เจียงใหม่นะฮะ ลูกค้าขอเข้ามาว่าอยากได้สีออกแนวไม้เก่าหน้อยนะฮะ แต่ว่าเป๋นไม้อบนะฮะ เน้นงานไม้อบ แล้วก็อยากได้ตู้แก่นใหญ่นะครับ เต็มห้องเลยนะฮะ แล้วก็ความสูงเนี่ย เต็มเพดานครับ เฮาจัดหื้อเลยครับ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าของเฮานะฮะ สามารถถอดประกอบได้ทุกอย่างครับผม ตัวนี้ครับ งานเกรด งานไม้อบครับ ถอดประกอบนะฮะ กี่ส่วนนะฮะ เดี๋ยวผมหื้อดูนะครับ ตัวนี้ครับ หนึ่งส่วนครับ ถอดประกอบครับ สองส่วนครับ สามส่วนครับ สามารถถอดขึ้นบ้านได้สบายครับ ในส่วนของกล่องบนครับ สามารถยกไปถอดประกอบบ้านลูกค้าได้เลยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะฮะ อยากได้นะฮะ ตู้เสื้อผ้าถอดประกอบ ตู้เสื้อผ้าสวยๆ งามๆ เนี่ย ลองเข้ามาดูได้ตี้โรงงานศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแป้ครับ ของบ่แปงครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพนะฮะ แล้วก็ก๋านเทคนิคก๋านประกอบอะหยังต่างๆ เนี่ยนะครับ ร้านเฮานะฮะ ยืนหนึ่งเรื่องตู้เสื้อผ้าถอดประกอบแน่นอนครับ ก็ตู้เสื้อผ้าใบนี้นะฮะ ขนาดลึก 60 นะฮะ ไส้ลึกไปตางเนี้ย 60 ยาว 2 เมตร 50 สูงประมาณ 2 เมตร 50 นะฮะ ถ้าผมจ๋ำบ่ผิดนะครับ ราคานะฮะ พิเศษมากๆ นะฮะ ราคาอยู่ตี้ 48,000 บาทครับผม ราคาอยู่ตี้ 48,000 บาทนะฮะ คุณจะได้ตู้เสื้อผ้าถอดประกอบหลังใหญ่ๆ นะฮะ งานไม้อบนะฮะ ด้วยช่างฝีมือนะฮะ มืออาชีพนะครับ ที่มีประสบการณ์ 30 ถึง 40 ปี๋นะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะฮะ ก่ำลังสร้างบ้านนะฮะ ตู้เสื้อผ้าขาดเหลืออย่างต่างๆ เนี่ย สามารถทักแชททักไลน์มาได้ตี้ FC ป้อเลี้ยงบอมไม้สักแป้ หรือว่าบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแป้ครับ แล้วพบกั๋นใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ